พ่อ งงลูกเก็บก้อนหินมาแช่น้ำจนเต็มบ้าน บอกรอละลายจากแล้วจะกลายเป็นทอง เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ที่ผ่านมานายสมพงษ์สุขสมหัว มูลนิธิศรัทธาสามัคคี อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับแจ้งจากผู้เป็นพ่อรายหนึ่งว่า ลูกชายเก็บก้อนหินเล็กใหญ่ไว้ในบ้านเป็นจำนวนมาก จนพ่อไม่สามารถอยู่บ้านที่อำเภอทุ่งใหญ่ได้ ต้องหนีไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอช้างช้างกลาง ขอให้เจ้าหน้าที่นำตัวลูกชายไปบำบัดรักษาอาการติดสารเสพติด เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ ไม่มีเลขที่ในสวนยางหมู่ที่ห้า ตำบลปริก อำเภอทุ่งใหญ่ พบนายสุริยา อายุ สามสิบแปด ปี ลูกชายของผู้แจ้งนั่งอยู่ในบ้าน จึงเข้าควบคุมตัวโดยระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่พบว่า ภายในมีก้อนหินเล็กใหญ่ วางเกลื่อนเต็มพื้นที่เต็มห้อง นอกจากนี้ยังพบในตู้ตู้เสื้อผ้า โต๊ะและลิ้นชักมีก้อนหินจำนวนมากเช่นกัน ส่วนใหญ่ถูกแช่น้ำ เจ้าหน้าที่จึงตอบสอบถามนายสุริยา ซึ่งดูภายนอกก็มีอาการปกติ แต่เมื่อพูดคุยสื่อสารจึงพบว่าพูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง ส่วนก้อนหินที่อยู่เต็มบ้านนั้น อ้างว่าเป็นก้อนทองคำนำมาแช่น้ำไว้ รอน้ำละลาย เพื่อนำไปขายช่างทองคำที่ร้าน เมื่อสอบถามว่าเก็บมาจากที่ไหนนายสุริยาให้ข้อมูลว่าเก็บตามริมถนน เจ้าหน้าที่จึงนำตัวนายสุริยาไปบำบัดอาการติดสารเสพติดที่ศูนย์บำบัด ประจำอำเภอเมืองทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ไซแอมนิวส์ ดอท คอม